สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมนำเอาพระพิมพ์พิเศษมาให้ท่าน ได้ชมนะครับ พระที่เห็นอยู่เบื้องหน้า นี้นะครับ เป็นพระรูป สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ แล้วก็วัดเกตไทโยนะครับนะฮะท่านอยู่ ท่านอยู่ทั้งสามวัดนะครับเดิมทีนะครับฮะ เป็นรูปสมเด็จพุทธจารย์โต ทรงนั่งนะครับนะฮะทรงนั่งนะครับครับ นะทรงนั่งนะครับ นะครับ นะ แล้วก็ ผมนั่งบนพระอาสน์นะครับ แล้วก็มี ด้านหน้ามีรูปครุฑอยู่อยู่อยู่เบื้องหน้านะครับมีรูปครุฑอยู่อยู่เบื้องหน้านะครับนะ แล้วก็มี รูป ผมจะชี้ให้ให้ให้แค่ปลายปากกาชี้นะครับ มีมีพระธาตุนะเกาะอยู่เต็มเลยนะครับนะอยู่ด้านหน้านะครับ นะครับอยู่ตรง ตรงด้านนี้นะครับนะ อยู่ตรง นะตรง ด้านล่างของครุฑเนี่ยของลงมานิดนึงนะครับ มีพระธาตุเกาะอยู่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆนะครับ เป็นพระธาตุพระธาตุ ขาวใสนะครับขาวใสสวยงามนะครับนะฮะเป็นพระธาตุบริสุทธิ์ขาวใสนะครับ ครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับเป็นพระธาตุขาวใสนะครับ ก็อยู่เต็มเลยนะครับนะฮะ ผมจึงมีความจำเป็นต้องนำไปเลี่ยม พลาสติกนะครับเลี่ยมพลาสติกเอาไว้นะครับเพราะกัน พระธาตุจะจะชำรุดนะครับนะฮะจะชำรุดเรื่องอาจจะไปกระทบกระทั่ง กับของแข็งนะครับนะฮะ จะชำรุดนะครับ สวยงามนะครับนะ กลับไปดู ไปรูปสมเด็จพระจันทร์โตใกล้ๆนะครับ ในเมืองไทยยังหาไม่มีนะครับนะฮะ ผมรับประกันได้ยังหาไม่ ยังหาไม่มีนะฮะ รูปสมเด็จโต รุ่น รูปนี้รุ่นนี้นะครับนะ จะให้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีพระธาตุนะครับนะฮะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหม พระธาตุขาวใสนะ เป็นพระธาตุขาวใสบริสุทธิ์นะครับ สวย นะครับ ครับเป็นพระธาตุนะครับ ขาวใสเลยครับสวยมาก นะครับ ก็เต็มเลยนะครับ รับรองว่าไปหาที่อื่นไม่มีนะครับนะฮะ ไม่มีนะครับ รู้สึกสมเด็จโตท่านจะเมตตาผมนะครับนะฮะ ท่านชอบมาอยู่กับผมนะครับ นะครับนะฮะ นะฮะที่บ้านผม ผม ผมเปิดบทสวดชินบัญชรเก้าจบทุกวันนะครับนะฮะ บางวันนี่เปิดถึงเอ่อสามรอบนะครับบางทีนะฮะนะบางทีก็เปิดสามรอบเก้าจบนะครับนะเก้าจบเนี่ยบางทีเปิดตั้ง เช้ากลางวันเย็นนะครับนะฮะเช้ากลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับนะ นะครับ เลยท่านท่านเลยมาอยู่กับผมนะครับนะฮะ